ศาลาสิบสาม โรงพักผีเฮียน โรงพักแห่งนี้ ก่อตั้งมาเกือบร้อยปีแล้วก็จริง แต่ทว่าโรงพักผีเฮี้ยน ยังไม่ถือเป็นตำนาน แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ถึงความเชื่อของผู้คนในละแวกนั้นได้ เพราะบางคนก็เคยพบเจอกับดวงวิญญาณที่นั่นมาก่อน ถึงอาคารเดิมของโรงพักแห่งนี้จะปิดทำการไป โดยมีคนเคยเล่าเอาไว้ว่า มีนักโทษชายฆ่าตัวตายในขณะถูกจองจำท่ามกลางความแตกตื่นของนักโทษที่ถูกขังรวมคนอื่น พอตื่นมาพบกับภาพสยดสยองนั้นเข้า อีกทั้งไม่กี่วันต่อมา เพื่อนของนักโทษชายคนนี้ ก็ได้ปลิดชีพตัวเองตายตามไปด้วย ซึ่งที่ที่เพื่อนของเขาตาย ก็คือในห้องน้ำหลังจากนั้น ทั้งห้องขังและห้องน้ำ ก็เกิดเรื่องให้โจษจันกันมาโดยตลอด แต่จะเป็นอย่างไร ตามไปฟังกันครับ เรื่องของนายตำรวจฝีมือดีคนหนึ่ง ตอนนั้นตำรวจนายนี้ อยู่ในช่วงเร่งทำผลงาน เขามีชื่อวัฒนา หรือดาบธนา เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ไว้ผมหวีเป อยู่มาวันหนึ่งดาบธนา ได้รับแจ้งเหตุจากโหน่ง วัยรุ่นชายคนหนึ่งในสลัม ที่ตนนั้นเคยให้การช่วยเหลือ ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อน โหน่งเคยถูกเจ้าของร้านสะดวกซื้อแจ้งความจับ เพราะไปขโมยของที่ร้าน กระทั่งเจเจ้าของร้านสุดทน ที่ผ่านมาเคยให้อากาศโหน่งมาหลายครั้ง แต่โหน่งยังย้อนกลับมาขโมยของแบบเดิม ซึ่งเมื่อดาบตามไปจับกุม ก็เลยพบว่าโหน่ง เอาของที่ขโมยกลับไปไว้ที่บ้าน เพื่อที่จะให้แม่ และน้องที่พิการประทังชีวิต ทีแรกคิดว่าจะจับกุม แต่พอได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของโหน่งจริงๆดาบธนาจึงรู้สึกเวทนาสงสาร จึงช่วยเหลือโดยการทั้งให้เงิน หลังจากนั้น ก็หางานให้โหน่งทำ โหน่งซึ้งในน้ำใจของดาบธนา ที่มีให้ตนและครอบครัวเสมอมา จึงตอบแทนโดยการคอยเป็นหูเป็นตาให้ ถ้าพบเห็นใครทำผิดกฎหมาย โหน่งจะไปตามดาบธนา เพื่อแจ้งไปตามไปสืบความอีกที ในเวลาต่อมา โหน่งก็รู้เห็นมาว่าในจัน อธิบายลักษณะก็คือ รูปร่างผอม ใบหน้าตอบ สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ผิวแดงดำ ตัดผม skinhead นายจันคือชายวัยกลางคนที่อยู่ในละแวกบ้าน มีพฤติกรรมที่น่าสงสัย โหน่งจึงตามไปดู และก็ได้รู้ความจริงว่า นายจันและนายใบ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ก็คือหนึ่งในผู้ค้ายาเสพติด หลังจากดาบธนาสืบต่อจนรู้ว่า เส้นทางท้ายสลัม เป็นที่นัดส่งของผิดกฎหมาย จึงบุกเข้าจับกลุ่มตัวนายจันและนายใบ และดาบธนา เป็นคนได้ผลงานนี้ไปเต็มๆทางผู้บังคับบัญชา จึงพิจารณาเตรียมจะเลื่อนขั้นให้ แต่หากระหว่างนี้ ดาบสามารถช่วยทำผลงานจับนายใหญ่ ของคดีนี้ได้เร็ว จะมีสิทธิ์ได้พิจารณาเลื่อนขั้นระดับสูงไปอีก ในคืนหนึ่ง ที่ดาบธนาเข้าเวร ก็หวนนึกถึงคำพูดที่อาฆาตแค้นของนายจันขึ้นมาได้ ระวังตัวไว้เถอะ ถ้ากูตาย กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย กลางดึกของการเข้าเวร ดาบธนาเห็นว่าคงไม่มีประชาชนเข้ามาแจ้งความอะไรแล้ว เนื่องจากเป็นเวลาราวๆเกือบตีสาม ดาบจึงงีบหลับไปเพราะความเพลีย ต่อมาก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงโซ่ตรวน ของนักโทษปรากฏดังขึ้นไม่ใกล้ไม่ไกล จากนั้นก็ลุกขึ้นเดินตามเสียงที่ว่าไปอย่างกระชั้นชิด ทำให้เห็นเป็นเงาดำร่างใหญ่ เดินลงไปทางฝั่งห้องขัง เฮ้ย หยุด ใครวะ กูถามว่าใคร ใครกันแน่ที่ต้องหยุด เมื่อดาบธนาตะโกนไป เขาพบว่าเสียงที่ตอบกลับมา มันคุ้น เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน แต่เมื่อเดินเข้าไปไกล เงานั้นก็พลันหายวับไปกับตา ตอนนั้นเขานึกประหลาดใจ จึงรีบวิ่งไปถามผู้คุมว่ามีนักโทษหนีออกมาหรือเปล่า ผู้คุมก็เข้าไปตรวจก็พบว่าทุกอย่างปกติ ทั้งยังบอกอีกว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครหนีออกมา และก็ไม่ได้ยินเสียงของใครอย่างที่ดาบธนาเล่าให้ฟังอีกด้วย พอรุ่งเช้า ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เสียงของนักโทษชายที่ต่างพากันตะโกนเอะอะโวยวาย จนเหล่าผู้คุมรีบวิ่งมาดู พบว่ามีนักโทษคิดสั้นผูกคอตายคาลูกกรง พร้อมกับเขียนคำลาตายเอาไว้ที่ข้าผนัง ถ้ากูตาย กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย ไอ้ธนา ชายคนนั้นก็คือนายจัน เขาต้องโทษประหาร แต่ถูกลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต และนั่นจึงเป็นสาเหตุให้คิดสั้นผูกคอตาย เมื่อดาบธนาวิ่งตามมาดู ถึงกับกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ รู้สึกได้ถึงความอาฆาตพยาบาทของนายจันที่มีต่อเขา พอวันถัดมาในใบ นักโทษที่ถูกคุมขังคดียาเสพติด ก็ได้ปลิดชีพตัวเองคาห้องน้ำชายไปอีกราย เมื่อผู้คุมถามความจากนักโทษคนอื่น เขาก็บอกกันว่า ก่อนตายนายใบเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องขัง บางก็ลงไปนอนพลิกตัวไปมา ร้องบอกแต่ว่า ไอ้จัน ทำไมถึงจากไปก่อน ไม่นานนายใบ ก็เข้าไปห้องน้ำ ไม่มีใครสังเกตถึงความผิดปกติอะไร จนกระทั่งเห็นว่าในใบหายไปนานเป็นชั่วโมง นักโทษอีกสามคน จึงพากันเดินไปแอบดู และคุยกันว่าจะแกล้งเป็นผีในจันมาหลอกในใบ แต่สิ่งที่ได้เห็น มันทำให้ล้มเลิกความตั้งใจ ที่ลำคอของในใบ มีเลือดสาดกระเซ็นสุดสยอง ที่มือยังถือคัตเตอร์ไว้อยู่เลย ไม่กี่วันต่อมา มีนักโทษมาเล่าให้ผู้คุมฟัง อยากจะย้ายไปเรือนจำอื่น เพราะเขาพบเจอวิญญาณของนายจันมาเรียก มาสั่งให้ฆ่าตัวตายตามไป ตอนนั้นในขณะที่นอนๆกันอยู่ นายจันก็มาสะกิดเรียกให้ตื่น บางคนบอกถูกนายจันบีบคอจนเกือบหมดลม ถ้าไม่มีปลุกเรียกป่านนี้คงตายไปแล้ว ผู้คุมก็นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ดาบธนาฟัง สภาพของนายจันตอนนั้น ยังคงติดตาของดาบทั้งยามหลับและยามตื่น ตอนนั้นความกลัวมันผุดขึ้นเข้ามาในหัวเต็มไปหมด แต่ด้วยความที่ตนเป็นตำรวจ จึงไม่อาจแสดงความขี้ขลาดเหล่านี้ ออกมาให้ใครรู้ร่วงได้ ไม่นาน ก็มีร้อยเวรพบเจอเหตุสุดพิศวง ก็คือถูกสะกดจิต ให้เอากุญแจห้องขังไปขายให้นักโทษ ที่เพิ่งถูกจับกุมตัวมาขังชั่วคราว ในคดีทะเลาะวิวาท แต่พอร้อยเวรคนนั้นได้สติ ก็วุ่นวายอย่างหนัก เพราะต้องตามตัวนักโทษที่หลบหนีอยู่ไปหลายชั่วโมงกว่าจะเจอตัว ซึ่งพอจับนักโทษมาเข้าห้องขังตามเดิม พวกเขาได้เล่าให้ร้อยเวรฟังว่าที่เขาหนีออกมาได้ ไม่ได้จะหนีคดี แต่ต้องการหนีผีนักโทษ ที่มาชี้หน้าสั่งให้เขาหนีออกไป ร้อยเวรจึงนำภาพถ่ายของนายจันออกมาให้ดู ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ใช่วิญญาณนายจันที่สั่งให้เขาหนี พอร้อยเวรเอาภาพของนายใบมาให้ดู ถึงได้รู้ว่าผีนายใบเป็นคนสั่งให้หนี รุ่งเช้าร้อยเวรเอาเรื่องนี้ไปพูด กลายเป็นว่าโรงพักนี้ มีวิญญาณเฮี้ยนถึงสองตนแล้ว หนึ่งอาทิตย์ต่อมา โหน่งก็เข้ามาหาดาบธนาที่โรงพัก โหน่งมาถามหาความจริงจากดาบ เพราะได้ยินข่าวมาว่าในจันและในใบ ปลิดชีพตัวเองคาห้องขัง เป็นเรื่องจริง ไม่รู้คิดได้ยังไงนะ ฆ่าตัวตายในคุกยังไง ก็ต้องถูกจองจำอยู่อย่างนั้น แม้ตัวตาย แต่ดวงวิญญาณไม่ได้จบลงไปด้วย ดาบธนาพูดให้โหน่งฟัง ถึงผลกรรมการฆ่าตัวตายคาห้องขัง เมื่อโหน่งได้ฟัง ก็เริ่มลูบแขนตัวเองไปมา พอรู้สึกกลัว โหน่งรู้อยู่แก่ใจว่า คนที่บอกเบาะแสทำให้นายจันและเพื่อนถูกจับตัวก็คือตัวเขาเอง จากนั้นโหน่งขอตัวกลับ พร้อมทั้งหันมาไหว้ลา และพูดเหมือนกับว่า จะไม่ได้มาเจอกันอีกแล้ว คืนนั้นที่โรงพัก ดาบธนาได้ยินเสียงคนกระซิบคุยข้างหูว่า ตาย ต้องตาย ซึ่งมั่นใจว่าเป็นเสียงของนายจันอย่างแน่นอน นาทีนั้นไฟในโรงพักก็ดับลง เขาพยายามควานหาไฟฉายขึ้นมา ในขณะที่กำลังเดินขึ้นไปชั้นสองเพื่อไปสับคัดเอา แต่ปรากฏว่ากลับต้องยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ เพราะได้ยินเสียงโซ่ตรวน ตามมาจากด้านหลัง จับจากเสียงได้ว่า ต้องมีมากกว่าหนึ่ง ตอนนั้นเขากลัวมาก จนตัดสินใจวิ่งหลบเข้าไปในห้องน้ำ ห้องน้ำทั้งมืดทั้งแคบ จากนั้นจึงรีบดับไฟฉายลง เพื่อไม่ให้บางอย่างที่ตามมาเห็นว่า เขากำลังแอบอยู่ที่ไหน จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน ตอนนั้นมั่นใจว่าต้องเป็นเสียงของนายจันกับนายใบ ไอ้ใบ เอ็งบอกอาจารย์เอาบุญทีว่า เรา อยู่ตรงไหน พวกกูอยู่ข้างหลังมึงไง ไอ้ธนา เมื่อได้ยินอย่างนั้น ดาบธนาจึงพยายามใช้ไฟฉายวาดปลายกระบอกส่องไปมา เพื่อหาตัวคนพูด แต่เขากลับไม่เห็นอะไร แต่มั่นใจว่าวิญญาณทั้งสองตนอยู่ในห้องน้ำกับเขาด้วยจริงๆจึงรวบรวมสติผลักประตูออกไป แล้ววิ่งลงไปชั้นล่างอย่างกระหืดกระหอบ ตกใจจนมือและขาสั่นเกร็งไปหมด เขาวิ่งไปอยู่ที่หน้าโรงพัก ตอนนั้นพยายามโทรติดต่อให้ช่างไฟมาดูไฟที่โรงพัก พอรุ่งเช้า มีประชาชนมาร้องทุกข์ หนึ่งในนั้นมีคนขับรถรับส่งนักเรียน ที่มาแจ้งความเรื่องขโมยขึ้นบ้าน และเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชื่อดังรูปหนึ่ง เขาอ้างตัวว่าตัวเองนั้น สามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ เพราะชอบนั่งสมาธิ เขายังบอกว่า ที่โรงพักมีดวงจิตผีนักโทษ ที่ตอนนี้เฮี้ยนมาก กำลังตามเอาชีวิตของนายตำรวจ ที่เคยซ้อมเขาจนปางตายตั้งแต่วันที่เข้าจับกุม ซึ่งร้อยเวรก็รู้ดีแก่ใจ เพราะเห็นเหตุการณ์ในวันนั้น ร้อยเวรจึงนำเรื่องไปบอกกับคนที่ทำร้ายนายจันในวันนั้น ซึ่งก็คือดาบธนา เมื่อดาบได้ฟัง กลับบอกว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อสิ้นดี ทั้งที่จริงแล้ว ดาบเองก็เพิ่งได้สัมผัสกับดวงวิญญาณอาฆาตของนายจันมาเมื่อคืน แต่ด้วยความที่คิดว่าพระที่ตนเองห้อยคอไว้ สามารถจะป้องกันผีนายจันได้ หลายอาทิตย์ต่อมา ดาบธนาต้องเข้าเวร คู่กับร้อยเวรอีกคนในช่วงเวลาราวๆสามทุ่ม ร้อยเวรก็เดินออกไปสูบบุหรี่ เป็นช่วงเดียวกับที่โหน่ง เดินสวนร้อยเวรเข้าไปพบดาบธนา อ้าว ไปไงมาไงโหน่ง มานั่งก่อนสิ ผมเอาขนุนมาฝากครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้ว โหน่งพูด พร้อมยื่นถุงขนุนของชอบของดาบธนาวางไว้บนโต๊ะ รอยยิ้มเจนๆของโหน่ง ทำให้เขาคุ้นคิดคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับโหน่งหรือเปล่า ดาบจึงถามออกไปตรงๆก็ได้คำตอบว่าตอนนี้โหน่งห่วงน้องกับแม่ ห่วงก็รีบกลับไปดูแลพวกเขา ว่าแต่เองห่วงเรื่องอะไร ในเมื่อทุกวันนี้ ก็มีเงินมาจุนเจือแม่กับน้องแล้ว ผมนับถือดาบเหมือนพ่อ ขอบคุณที่ช่วยเหลือผม จนมีเงินมาเลี้ยงดูพวกเขา แต่ตอนนี้ผมต้องไปแล้ว โหน่งตอบไม่ตรงคำถาม จากนั้นก็ไหว้บอกลา คำพูดของโหน่ง ทำให้เขาน้ำตาซึม เพราะเขาก็รักโหน่งเหมือนลูกชายคนหนึ่ง สักพักดาบธนาเริ่มตะหงิดใจ เพราะได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากเนื้อตัวของโหน่ง ประจวบเหมาะกับที่ร้อยเวรเดินเข้ามาแล้ว ถามว่าเขากำลังคุยกับใคร นาทีนั้นดาบธนารีตามองไปยังโหน่ง ก็เห็นว่าโหน่งลุกขึ้น แล้วเดินทะลุประตูกระจกออกไปเลย ตอนนั้นรู้แล้วว่าโหน่งไม่ใช่คน และคงมาลา ดาบทั้งกลัวทั้งเสียใจ ร้อยเวรจึงรีบขยับเก้าอี้มานั่งด้วย และพูดกับเขาว่า ดาบรู้ข่าวที่โหน่งถูกยิงตายแล้วใช่ไหม พอได้ยิน ดาบก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ร้อยเวรจึงเล่าว่าไอ้พวกแก๊งค้ายา มันรู้ว่าโหน่งให้เบาะแสกับตำรวจ และเมื่อเย็นนี้เอง ที่มันตามไปยิงไอ้โหน่งถึงที่ทำงาน หลังจากคุยเรื่องนี้ ทั้งสองก็ไม่พบว่ามีประชาชนมาแจ้งความเรื่องอะไร ด้วยความง่วง จึงผล็อยหลับไปด้วยกันทั้งคู่ เวลาประมาณตีสองเศษ ดาบธนาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงคน เอากำปั้นมาทุบลงที่โต๊ะที่ตนฟุบหลับ แต่พอเงยหน้าขึ้นมา ก็ปรากฏให้เห็นดวงวิญญาณของนายจัน ในสภาพลิ้นจุกปาก ที่คอมีรอยไหม้จากเชือกที่ใช้รัดคอ นายจันชะโงกหน้าลงมามอง แล้วยื่นหน้ามาประชิดกับใบหน้าของดาบ ทำให้ดาบธนาที่ยังไม่ทันตั้งตัว ถึงขั้นล้มลงจากเก้าอี้ และเกิดหัวใจวายตายไปในที่สุด ตอนนั้นร้อยเวรที่มองเห็นภาพนายจันมาปรากฏ ก็ไม่อาจช่วยเหลืออะไรได้ เพราะร่างกายของเขามันไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวไปไหนได้ ได้แต่มองดูดาบธนาที่นอนตาค้างและแน่นิ่งไป สักพักร้อยเวรก็สามารถขยับตัวได้ ตอนนั้นรีบเข้าไปปั๊มหัวใจให้ แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของดาบธนาเอาไว้ได้ งานศพของดาบตำรวจฝีมือดี ถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ ท่ามกลางความโศกเศร้าของเมียและลูก แต่ผีนายจัน ก็คงสาสมใจ หลายครั้งที่ประชาชนมาร้องทุกข์ ก็มักจะพบเห็นนายตำรวจรูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ หวีผมเป ซึ่งที่บอกก็คือดาบธนา เข้ามานั่งที่โต๊ะของร้อยเวร และรับเรื่องคนมาร้องทุกข์ในหลายครั้ง แต่พอคนที่มาแจ้งความกลับมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น เข้ามาโรงพักเพื่อนำหลักฐานมายื่นให้เพิ่มเติม เมื่อถามถึงดาบธนา ร้อยเวรที่ได้ยินก็ต่างกันพาตกอกตกใจ จึงหยิบรูปมาให้ดูว่าใช่คนนี้หรือไม่ ปรากฏว่าใช่จริงๆร้อยเวรจึงบอกเรื่องดาบธนาเสียชีวิตไปแล้ว จากอาการหัวใจวาย สันนิษฐานต่อๆกันว่า คงโดนวิญญาณนักโทษชายมาหลอก เนื่องจากกล้องวงจรปิด เผยเห็นว่าดาบธนาตกใจกับอะไรบางอย่างจนช็อก ซึ่งเรื่องราวของดาบธนา เป็นการตีแผ่เรื่องจริงจากปากของร้อยเวรที่อยู่กับดาบธนาในคืนนั้น เป็นคนสุดท้าย ร้อยเวรคนนี้ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อและตัวตนของเขา รวมไปถึงดาบธนา และนักโทษทั้งสองเอง ก็ยังเป็นชื่อที่ถูกสมมุติขึ้นมา เพื่อไม่เป็นการไปพาดพิงกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นคล้ายเดิมมาแล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิด มันสร้างความหวาดผวาให้กับทุกคนที่เคยมาใช้บริการโรงพัก จึงทำให้ทุกวันนี้ โรงพักแห่งนี้ถูกทิ้งร้าง แต่ก็มีการสร้างโรงพักใหม่ขึ้นมา ติดกับพื้นที่โรงพักของเดิม ทั้งนี้ถึงแม้ไม่ค่อยมีใครพบเจอกับดวงวิญญาณของคนที่จากไป แต่ยังมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น ขับรถผ่านไปผ่านมา และเอาไปพูดกันต่อว่า พอมองเข้าไปในนั้น มักเห็นโรงพักอาคารนี้เปิดไฟสว่างไสว ที่ทำเอาตกใจมาก เพราะเห็นมีนักโทษกวักมือเรียกให้เข้าไปหา พอคิดอีกที มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ในเมื่อโรงพักเก่า ได้ปิดทำการไปแล้ว และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลง เพียง เท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป